สวัสดีพี่น้องเห็นทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเช้านี้แถวโซนประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะยังอยู่แถวโซนเดิมนะครับ ก็สะบัดไปสะบัดมา มีขึ้นไปทดสอบแถวมัน เก้าหมื่น บ้างนะครับ เมื่อ สอง วันก่อน แล้วก็drop ลงมาแถวโซนประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดคุยกันถึงแผนถัดไป แผนถัดไปนี้ก็คือถ้าเกิดโครงสร้างมันมีการปรับตัวเป็น bearish ต่อเนี่ย เราจะปรับ strategy ยังไงในแต่ละพอร์ต ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตของการ ดี ซี เอ พอร์ตของการเก็งกำไร พอร์ตของการเทรดในฝั่ง spot อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดมัน drop ลงไปในโซนไหน น่าจะเป็นโอกาสที่น่าจะเป็นภาพใหญ่ที่เป็นโอกาสมากๆนะ เดี๋ยวจะพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ข่าวเช้านี้ที่ดูนะจับตาก็จะมีใน part ของตัว BitMine ที่ทำการช้อนซื้อในฝั่ง eth เพิ่มเติมเข้าไปนะครับมาซึ่งเขาก็ซื้อมาเรื่อยๆนะ เหมือนคล้ายๆกับแซจี้นะครับ แล้วก็ทาง part ของ จี ดี พี สหรัฐนะครับที่ไตรมาสที่สามเนี่ยตัวเลขออกมาค่อนข้างโอเคเลย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ออกมาบวกนะครับ ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยในฝั่งตลาดก็น่าจะตอบรับได้ดีหลังจากนี้นะครับ ภาพรวมต่อจากนี้เรามองกันในคลิปครับ
เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ เอ็กซ์ เอ็ม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้แรงใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์เป็นแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับ แบบ weekly นั้นเพื่อเรื่องการจัดพอร์ตส่วนตัวเองสามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่ง Asset เว็บ สามเนี่ยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไป ตอนนี้มีมากกว่า ห้าสิบ asset แล้วนะครับ ในฝั่งคลาสเรียนของเราตอนนี้มีด้วยกัน สอง อันนะครับ Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างสอบถามรายละเอียดน้องแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่งคลาส Begin to Win สอนในกับเรื่องการปูพื้นฐานมือใหม่ทั้งหมดนะครับ Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรดวิธีการคำนวณไซส์ในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำแล้วก็คลาส Go Expert จะเป็นเนื้อหาที่ advanced นะสอนในกับเรื่องการ Snowball การ short hedging ตลาดการมองกราฟแบบ multiple time frame แล้วก็การใช้งาน option นะครับ ซึ่งเพื่อนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ทุก asset เลย ทองคำ Bitcoin คริปโตใน part ของตลาดหุ้นด้วยรายตัวดัชนีเซ็ตอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้ใน part ของภาพรวมตัวเอาคอยนะครับเช้านี้เป็นไงบ้างก็จะมีตัวที่ดีดขึ้นมานะก่อนหน้าน่าจะมีคนเก็งกำไรค่อนข้างเยอะนะครับพิพินนะเดี๋ยวจะมาส่องกัน แล้วก็มีไนท์มีปั๊มนะครับมียูนินะตัวที่เราทำการถืออยู่มียูนิผมถือ spot อยู่นิดหน่อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ลดไปค่อนข้างเยอะละนะครับแล้วก็ปั๊มนะเดี๋ยวจะมาส่องกัน คราวนี้ในฝั่งของตัว long short อ่าไม่ใช่ long short ดิ Fear and Greed Index นะครับอัปเดตเช้านี้นะครับอยู่ที่โซนขอดูก่อน refresh ไปแล้วนะรู้สึกอ่ะยี่สิบสี่นะครับยังอยู่โซนเดิม เป็นโซนที่ ตลาดยังสะบัดไปสะบัดมาก็ยังมีแต่ความกลัวอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนมองว่ากลัวต้องดีดใช่ไหมคือมันจะมี สอง พฤติกรรมในของตลาดที่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้มองนะ แต่ส่วนตัวผม backtest มาก็คือถ้าเกิดตลาดดีดเป็น V shape เร็วๆเนี่ย คือแบบสมมติกลัว extreme fear กลัวแล้วกลับมาอยู่ในโหมด neutral แล้วกลับมาอยู่ในโซนของ greed ความโลภเนี่ย อันนี้ตลาดกลับตัวจริง แต่ถ้าเกิดตลาดแช่อยู่ในโซนนั้น หรือว่าสะบัดเล็กๆอยู่ในโซนนั้นเนี่ยเป็น fear extreme fear fear extreme fear fear extreme fear เรื่อยๆเนี่ยอันนี้คือตลาดน่าจะยังไม่กลับตัว น่าจะยังประคองเทรนในฝั่ง downtrend ไว้อยู่นะอันนี้คือใน วิธีการดูคร่าวๆนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ long short liquidate นะครับแปดหมื่นคน สองร้อย กว่าล้านเหรียญก็ไม่ได้เยอะมากนะ เช้านี้น่าจะเป็นในฝั่งขา L ส่วนใหญ่เพราะตลาดก็กดลงมานะครับ ตอนแรกดูเหมือนจะขึ้นมายืน เก้าหมื่น ก็กดลงมา แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ใน part ของตัว heat map นะครับ ตัวเลขใกล้มากนะ <laughs> เรียกว่าจุดที่มันจะสะบัดลงไประเบิดได้คือ แปดหมื่นหกพัน แล้วก็ด้านบนแถวประมาณแปดหมื่นแปดพัน ส่วนตัวผมรอ S อยู่แถวโซนประมาณ เก้าหมื่น นิดๆที่อัปเดตเพื่อนใน Discord แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการปรับ strategy เรื่อยๆ เพราะตอนแรกเนี่ย เราตั้งรอ pending S ไว้แถวโซนมัน เก้าหมื่นสองพัน ใช่ไหมตอนนี้ไล่ขยับมาเพราะว่าโครงสร้างต่างๆมันเริ่มมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เราอยากลงไปเล่นขา A อ่ะเออขา A ที่เราคาดหวังไว้นะครับ อีกอีกชุดหนึ่งเพราะเราเก็บมาละในตั้งแต่แถวประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ลงมา แปดหมื่นห้าพัน ที่ผมปิดไปก็ได้มามัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับของ pricing ราคา แต่เราก็อยากได้ชุดหนึ่งนะครับ คราวนี้ในฝั่งของตัวเอ่อ บี ที ซี เทียบกับบาทนะครับ เช้านี้นะครับดูภาพ day นิดนึงว่าปิดไปเป็นยังไงบ้างนะครับ ภาพ day ปิดไปไอ้ตัวบาทเนี่ยมันจะปิดตอนช่วงเที่ยงคืนนะแต่ในฝั่งของ Bitcoin เทียบกับดอลลาร์จะปิด เจ็ดโมง ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมดูกราฟก็จะดูปิดเทียบกับดอลลาร์ เจ็ดโมง เพราะว่า global อ่ะมันเป็น asset global อ่ะมันไม่ใช่แบบตลาดเซ็ตอะไรเงี้ย ที่เราปิดเป็นเป็นเวลาแล้วก็เราเทรดแค่บ้านเราอย่างเดียวอะไรเงี้ยในฝั่ง Bitcoin เราต้องดู asset ที่มันตลาดที่มันเป็น global นะครับก็คือเทียบกับดอลลาร์แต่ <coughs> ในฝั่งของการเทียบกับบาทเนี่ยเราก็ดูกราฟได้นะครับตอนช่วงประมาณเที่ยงคืนที่มีการปิดภาพ day นะครับอันนี้ให้เป็น knowledge เพื่อนๆเพิ่มเติมนะคราวนี้ใน part ของโครงสร้างนะครับตอนนี้ก็ยังจ่อ low อยู่นะเรียกว่าจ่อที่จะเบรกหรือเปล่านี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะเบรกได้ไหมนะครับแถวโซนประมาณสองล้านห้าซึ่ง pricing ราคาเนี่ยที่ผมมองนะถ้า drop ลงไปแถวประมาณล้านแปด สองล้านห้าเออไม่สองล้านห้าเดี๋ยวสองล้านล้านแปดล้านเจ็ดอะไรเงี้ยคือต่ำกว่านั้นเน่ยเป็นจุดที่เราจะต้องทำการเก็บ เอ่อ ดี ซี เอ Bitcoin แบบบ้าคลั่งมากๆนะอีกรอบหนึ่งคือช่วงโซนการเก็บแบบบ้าคลั่งอ่ะมันมันมันเลยมาในช่วงก่อนหน้าแล้วก็ตอนช่วงที่มี เอฟ ที เอ็กซ์ ระเบิดใช่ไหมตอนช่วงนั้นก็ ห้าแสนกว่าใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าเกิดมันกลับมาเนี่ยการยกโรยรอบใหม่มาอยู่แถวโซนประมาณล้านกลางๆล้านแบบปลายๆอะไรเงี้ยผมว่าต้อง aggressive ในการเก็บนะครับก็พิจารณาดูแล้วกันส่วนตัวผมรอจังหวะอยู่เหมือนกันแต่ก็ทำการ ดี ซี เอ เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นลักษณะของการเล่น strategy แบบซื้อ spot เยอะๆในการเอ่อภาพในมองในในมองภาพแบบราย quarter รายแบบราย year เลยที่จะถือแบกข้ามข้ามปีไปอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นช่วงแถวโซนนั้นนะครับคราวนี้ มาดูกันในฝั่งของข่าวนิดนึงนะครับเช้านี้มีอะไรบ้างก็คือมีตัวเลขในฝั่ง จี ดี พี สหรัฐนะครับที่ออกมาในไตรมาสที่สามนะก็คือ July ก็คือเดือนหกอ่ะจนถึง September นะครับที่ออกมา delay นิดนึงนะแต่ก็ออกมาได้ค่อนข้างดีเลย สี่จุดสาม ก็มีการขยายตัวเกิดขึ้นนะครับก็คิดว่าตลาดน่าจะ drive ไปต่อได้เพราะว่าตอนนี้ตัวเลขในฝั่งเงินเฟ้อก็เริ่มเริ่ม drop เริ่มกดเริ่มกดลงมาถูกไหมเออแล้วก็ มาดูกันใน part ของเอ่อ BitMine นะครับ ก็ลุยเก็บ eth นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่อเฉียด เรียกว่าเพิ่มเนี่ยเฉียดสาม สาม สามหมื่น eth นะฟันธงว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะ bullish ได้นะครับแล้วเจ้ามือเนี่ยมีการถือครองอุปทานตอนนี้ประมาณ สามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกว่า free float แล้วกันมันอยู่ที่ที่ที่เจ้ามือเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้ free float เนี่ยเวลาเราเราเราความหมายของมันคือสมมุติ let's say Bitcoin สอง ยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญใช่ไหมมีการถือของรายใหญ่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอันนี้คือ free float แล้วก็รายย่อยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดรายใหญ่ถือเยอะ ก็อาจจะทำให้ตลาดมันมีการ drive ได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าเอ่อเวลาราคามันขึ้นไปอย่างเงี้ยถ้าเหรียญหรือว่า asset มันกระจายในฝั่งรายย่อยอ่ะมันก็จะมีการโยนออกมาแล้วก็ทำให้ราคามันขึ้นได้ค่อนข้างยากประมาณนี้ความหมายนะความหมายนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเดี๋ยวมาดูวิเคราะห์ในฝั่งของ eth กันด้วยว่าโครงสร้างกราฟเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้ฝั่งของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ครั้งถัดไปอยู่ประมาณสามสิบห้าวันเลยค่อนข้างนานนะก็เดี๋ยวรอดูกันอ่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปนั่งกังวลอะไรมากนะครับนะ โครงสร้างนะครับตอนนี้เป็นไงนะครับโครงสร้างตอนนี้ในฝั่งของภาพ day นะปิดมาหลุดเส้นคือหลุดโครงสร้างที่ดูเหมือนจะยืนได้ตอนแรกเราเฮ้ยตรงนี้ยืนได้ปะวะหลุดลงมาละซึ่ง <coughs> โทษนะครับ จาม <coughs> ไม่รู้ใครคิดถึงนะ การจามมีสองแบบมีคนคิดถึงกับมีคนด่า <laughs> โอเคขอให้เป็นข้อแรกแล้วกันนะเออโอเคคราวนี้มาดูกันในฝั่งของโครงสร้างภาพรวมนะครับภาพ day หลุดลงมานะภาพ M เนี่ยภาพหนึ่งมันเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบกลางซึ่งผมก็บอกว่าถ้าเกิดจะขึ้นดีๆคือต้อง V shape รีบขึ้นไปเลยเราดูโครงสร้างเนี่ยส่วนใหญ่เวลามันขึ้นเร็วๆเนี่ยมันจะ drop มา V shape ใช่ไหม drop มาปุ๊บ V shape drop มาปุ๊บ V shape ตรงเนี้ยเราคาดหวังรอการ V shape แต่ถ้าเกิดไม่ V shape เนี่ยมันเลื้อยออกข้างที่มันยังเป็นอยู่แบบนี้นะอีกประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยละเพราะว่า จบเดือนนี้จะจบ สาม เอ็ม ด้วยใช่ไหมที่ผมบอกไปแล้วก็ เดือนมกราเดือนหน้าจะเริ่ม สาม เอ็ม ใหม่แล้วก็เริ่มในฝั่งของภาพมันใหม่ด้วยซึ่งถ้าภาพมันมันอยู่ในแถวโซนนี้อีกเดือนหนึ่งมันจะเป็น condition ที่ผมมองว่า ยังไงก็แล้วแต่ Bitcoin ขึ้นมาเราต้อง follow S อย่างเดียวก็คืออาจจะขึ้นเป็น B ก็ได้นะแล้วก็ follow S ลงไปนะครับแล้วก็ไล่ ดี ซี เอ ไปซึ่งขาถัดไปเนี่ย แผนถัดไปแล้วกันขาถัดไปถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นลักษณะของ correction A ลงมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ยืดเยื้อนิดนึงแล้ว correction B เล็กๆแล้วก็ follow S ลงไปในฝั่งของขา C ซึ่ง B ลง C เนี่ยสิ่งที่เราต้องเล่นมีหน้าแผนอะไรบ้างถ้าสมมติเป็น spot เราก็อาจจะถือเงินสดก่อนถูกไหมอันนี้พูดถึง spot run trend นะถือเงินสดก่อน แล้วก็ในฝั่ง ดี ซี เอ เราก็อาจจะ ดี ซี เอ เพิ่มในขา C ก็ได้เพราะว่า ดี ซี เอ เอ่อเราจะเราเราเราใช้ความถี่ในการเก็บอยู่ละแล้วขา C เนี่ยมีเรียกว่าอะไรอ่ะมีจังหวะของการ discount ลงมาเราก็อาจจะเพิ่มความเข้มข้นในการเก็บ let's say สมมติเราอาจจะเก็บอยู่สมมุตินะผมนะวันหนึ่งประมาณเอ่อทุกๆสี่ชั่วโมงก็คือแปด แปด หก สี่ ยี่สิบสี่ก็คือประมาณหกครั้งถูกไหมผมอาจจะเพิ่มความเข้มข้นในการเก็บไปก็ได้เป็นทุกๆสองชั่วโมง จากสี่เป็นสอง ก็คือต้องไปหา cash flow มาแล้วก็เก็บ สอง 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 เพิ่มเรื่อยๆ ให้ได้นึกออกไหมอาจจะไปเทรดตลาดอื่น หรือว่าเทรดในการ short มาก็ได้ให้ชนะตลาดหรือว่า asset อื่นอย่างเช่นแบบทอง เช่นเอ่อ อย่างเช่นตลาดหุ้นอะไรเงี้ยที่ที่ผมก็บวกอยู่ตอนนี้นะเออในฝั่งของการเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ อะไรเงี้ยอืมก็เอา cash flow พวกเนี้ยมาไล่เก็บเพิ่มเติมในช่วงขา C ตรงนี้เพิ่มความเข้มข้นในการ ดี ซี เอ ไป อันนี้คือแผนที่ผมจะทำการวางเนาะแล้วก็ในฝั่งของการเทรด future แล้วก็ดูภาพ day เอา คือในการเทรด future เราเราเราเทรดแล้วเราใช้ภาพย่อยในการดูอยู่แล้วแล้วก็ follow S ไป สมมติตอนนี้ผมตั้ง pending ไว้นะ เทียบเดทล่าสุดแถวประมาณ เก้าร้อยสิบสาม เทียบเดทเพื่อนใน Discord ซึ่งเดี๋ยวอาจจะขยับเป็น day by day ทุกวันนะเออถ้าเกิดมันยังไม่ match นะครับก็ดูโครงสร้างที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยไล่ follow S ไปด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถเก็บระยะได้เหมือน รอบก่อนเนี่ยสมมติผมเก็บระยะมาได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเก็บวืดวืดลงมาปิดข้างล่างตรงนี้ อาจจะไม่ได้ปิดก้นแท่งแท่งก้นนะคือแบบตรงนี้คือแบบโอเคมากแล้วนะที่เราปิดปิดไปใช่ไหมก็เอา cash flow ตรงเนี้ย มาทำการ ดี ซี เอ ในขา C ที่เมื่อกี้ผมบอก หรือว่าอาจจะเอามารอเล่น run trend ก็ได้ หรือว่าอาจจะรอเล่นขา B เล็กๆก็ได้เพื่อที่จะเก็บ cash flow เพิ่ม อันนี้คือแล้วแต่เราเลย แต่ถ้าเกิดเราชนะมาได้เนี่ยนั่นหมายความว่าคนอื่นเวลาขาลงอ่ะเวลามันเกิด downtrend เกิดขึ้นอ่ะเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรนึกออกไหมแต่เราอ่ะได้ระยะเกิดขึ้น อย่างรอบก่อนที่บวกก็บวกอยู่ประมาณสอง สองหมื่นใช่ไหมแปดหมื่นแปดห้าร้อยก็ประมาณเท่าไหร่กี่แสนนะ ห้าแสนหกแสนประมาณนี้อืมอะไรเงี้ยก็เราจะได้ระยะตรงนี้มา คือเราต้องการระยะที่มันเพิ่มมากขึ้นในช่วง movement ที่มันมีส่วนต่างใช่ไหมเออพอมีส่วนต่างปุ๊บเนี่ยเราก็พอได้ cash flow ปุ๊บเราไปทำอย่างอื่นได้ เช่นเก็บออมบิตคอยเพิ่มอะไรอันนี้คือแผนที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะเออแล้วก็ขาขึ้นก็เหมือนกัน แต่ขาขึ้นเนี่ยความแตกต่างของมันคืออะไร ความแตกต่างของมันเนี่ยคือเราเอ่อได้ใน part ของ Bitcoin เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าเราใช้ Bitcoin ไปค้ำในการเทรดเหลือไปวางเป็น collateral ในการเทรดในสัญญาที่มันเป็นพวกเอ่อเรียกว่าอะไรอะ crypto margin อะไรเงี้ยเออก็คือ Bitcoin วางแล้วก็ถ้าเกิดถูกทาง Bitcoin จะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ Bitcoin ก็จะเพิ่มขึ้นตาม percentage ที่เราทำการเทรด สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ในฝั่งขาลงคือเป็นหน้าไม้ของการ protect downside นะครับ อันนี้คือ planning นะแผนแผนนะครับอืมคราวนี้มาดูกันต่อนะครับใน part ของ scenario การเล่นนะครับ scenario การเล่นเนี่ยเรามองยังไงบ้าง ใน part ของขา A ตรงนี้ยังมองเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราก็หาจังหวะในการ เก็บสัญญาแล้วกัน แล้วก็จะลงไปเคลียร์ด้านล่างให้ได้ในชุดนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดก่อนหน้าเนี่ยเราได้ชุดนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ชุดนี้ เจ็ด ใช่ไหม ประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ถัดไปเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บตรงนี้ได้อีก คือเรียกว่าเราเป็น great player มากๆ เพราะว่าการ drop ลงมาในชุดนี้คนปกติแล้วเขาไม่ได้อะไร แต่เราได้มาเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมพอได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บขาขึ้นตรงนี้เราก็จะได้เปรียบละ อยู่จะเล่นท่าไหนก็ได้ อยู่จะรอขึ้นไป S ตรงขา B ก็ได้ หรือว่า you จะเล่นแบบยึกยักยึกยักขึ้นไปตามไปด้วย ก็ยังได้นึกออกไหมเออคือมันคือมันได้ทุกท่าเออถ้าเกิดเราหาระยะเพิ่มเติมได้ แล้วก็รอ drop ลงไปเล่นขา C อันเนี้ย correction A B C ชุดนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะ take time นิดนึง จากที่เราวัด ช่วง timeline นะมันก็จะไปจบประมาณ July เดือนเอ่อเดือน เดือนเดือนหกใช่ไหมไอ้เดือนเดือนหกเดือนเจ็ดแล้วก็ปีหน้านะครับอันนี้คือที่ผม label timeline ไว้คร่าวๆนะครับ ขยับมาในดูใน part ของตัว ending นะครับ ending ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเคสหนึ่งมันจบ C ข้างล่างเนี่ยตรงนี้พังทลายแน่นอนก็คือห้า ห้าคลื่นที่เรามอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบถูกไหมอันนั้นเนี่ยมันลุทะลุตรงนี้แล้วก็ทะลุตรงนี้เราไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นท่านั้นไหมซึ่งถ้าเกิดเป็นท่านั้นเนี่ยดีมากนะผมชอบเพราะว่ามันจะได้ลงไป discount ข้างล่าง แล้วก็ตลาดกลับไป bearish มากๆ คนมองว่าบิตคอยไร้ค่า จังหวะโคตรดีในการเก็บเลย <laughs> คือรายใหญ่อ่ะจะเก็บอย่างข้างล่างอ่ะคิดว่าเขามอง logic ว่าบิตคอยมันไร้ค่าแล้วเขาไม่เก็บแล้วเขาไม่ซื้อหรือเปล่าไม่ใช่นะเขามองมัน discount ตรงเนี้ยเขาก็เก็บยับอะนึกออกไหมขึ้นไปตรงนี้เขาก็ไม่ได้มองว่ามันมี ETF มีอะไรเขาก็ขายยับเหมือนกันนึกออกไหมเออประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยอย่าไปพยายามหาเหตุผลในการในการลงทุนหรือว่าเรียกว่าอะไรใช้ความรู้สึก หรือว่าใช้การมองมันถูกมันไม่มันแพงอะไรเงี้ยในในการที่เข้าไปซื้อ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขเราเล่น เข้ามาในกรอบ ดี ซี เอ ที่ต้อง ดี ซี เอ ดี ซี เอ ไม่ต้องสนใจว่ามันมันถูกแล้วมันจะพังหรือมันจะมันจะหมดอะไรเงี้ยพอเราบริหารจัดการหน้าตักมาแล้วตั้งแต่แรกมันจบละมัน finish ละระหว่างทางเราต้องอยู่กับความสุขในการที่จะ action มันนึกออกไหมเอออันเนี้ยคราวนี้เออในภาพของการมองเป็น bullish trend คือตรงนี้ต้องขึ้นเร็วๆที่ผมบอกก็ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นโครงสร้างที่มันขึ้นเร็วๆซึ่งถ้าเกิดมันขึ้นเร็วๆเนี่ยผมอาจจะขยับเคสนี้ขึ้นมาแล้วก็เล่น L แทนนึกออกไหมเออถ้าหน้าหน้าโครงสร้างของตลาดมันเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนหน้าไม้ในการเล่นไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปติดภาพเดิมนึกออกไหมเอออันนั้นเนี่ยเอ่อเทรดเดอร์คือเหมือนเป็นกิ้งก่าที่สามารถเปลี่ยน movement ตามตลาดได้ อันเนี้ยเราจะหาประโยชน์กับมันได้ทุกช่วงเวลานะครับ คราวนี้มาดูกันต่อ ใน part ของแนวนอนแนวนอนเนี่ยเรายังมองเหมือนเดิมนะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์มองเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีเปลี่ยนแปลง แล้วก็ขยับมาดู ใน part ของ trend line นะครับ trend line ตรงเนี้ย ยังอยู่ในกรอบที่ มันยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาทะลุได้นะ เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าทะลุขึ้นมายืนได้คือ V shape เห็นไหมแต่ตอนนี้มันยัง <laughs> มันยังไม่เกิด V shape นะ มันยังไม่เกิด V shape มันยังเลื้อยเอาข้าง ซึ่งในยิ่งเลื้อยก็ถามว่าดีไหมสำหรับเราก็ยิ่งดี เพราะว่าเราจะได้ของ discount เราก็ได้ ดี ซี เอ เพิ่มด้วยนะครับ อันนี้คือเรามองตามประโยชน์ของตลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่ง เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เออ ก็รอจังหวะอยู่เหมือนกัน ก็อาจจะขยับมาแถวโซนประมาณ เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งสาม ในการเล่น แล้วก็วาง เอส แอล ถ้าเกิดเบรกยืนได้ นั่นหมายความว่าเขาจะมีมีช็อคเกิดขึ้นมี change of character character เกิดขึ้นแล้วก็ยอมอะไรเงี้ยนะ เออ อันนี้คือเงื่อนไขในการเล่นนะครับ แล้วก็ ใน part ของทองเป็นไงบ้าง ทองก็ยังขึ้นต่อนะ ที่ผมบอกเพื่อนว่ายังไงก็ยัง bullish อยู่นะ เพราะว่าโครงสร้างกราฟตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ยัง strong อยู่ แล้วเมื่อวาน dip ลงมาก็เป็นโอกาสนะครับ ก็ยังไม่ได้เข้าเลย ผมก็ยังไม่ได้เข้าเลย ผมอยากได้ over discount นิดนึงนะฮะ คือไม่ได้ discount แบบ เรียกว่าเอ่ Discount ระหว่างวันน่ะคืออยากได้แบบ panic sell นิดนึงอะบูบเงี้ยแล้วก็หาเก็บเล่นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอ panic sell แล้วก็เก็บเล่น ซึ่งจังหวะในการรอเข้าผมอาจจะเดี๋ยวขยับขยับขึ้นมาแถวโซนนี้นะครับก็ไล่ไล่รอ pending order ไปก่อนนะครับแหมซึ่งถ้าเกิดมันมีจังหวะเนี่ย dip มาแล้วก็เล่น dip มาแล้วก็เล่นอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเอ่อหน้าไม้ในการเทรดของทองของเรายัง follow L อยู่ นอกจากจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างในภาพใหญ่ให้เห็นนะเออซึ่งถ้าเกิดสมมติเราเราซื้อแถวโซนนี้หรือว่าเข้า L โซนนี้มันก็จะเป็นจังหวะที่ที่ดีในการที่เรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ safe ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดโครงสร้างมันเปลี่ยนมันมีการตัดกันของเทรนหรือว่าหลุด low ตรงนี้เราก็โยนได้แบบโดนไม่เยอะนึกออกไหมโดนไม่เยอะอย่างเงี้ยเหมือนผมเข้าเนี้ย โคตร over safe เลยอะ จุดจุดนี้ที่ผมเข้าตอนแรกอะถ้าสมมติเข้านี้ปุ๊บมัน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 ตัดกันมันหลุดกันเงี้ยผมก็โดนแค่ สองเปอร์เซ็นต์เองนะครับ very chill นะฮะอ่ะคราวนี้มาดูต่อนะครับเอ่อในภาพของตลาดอื่นๆ ดอลลาร์โหเปิด gap ลงแท่งเต็มต่อเลยดาวโจนส์เมื่อเมื่อคืนก็ทรงๆนะครับ NASDAQ นะครับก็ทรงๆเลยผมก็ยังเปิดสัญญาฝั่งขา L อยู่นะขา L ที่เปิดอยู่ก็เปิดขึ้นไปต่อนะครับก็ run ขึ้นไปต่ออันนี้ก็ let profit run ไปเรื่อยๆ โครงสร้างก็พยายามกลับขึ้นมานะครับอยู่ในโหมดของเรียกว่าอะไรอ่ะขาที่ยัง strong อยู่นะครับแล้วก็ เอ็ม เอส เอ็ม เอส ที อาร์ อันนี้อันนี้ดูวิเคราะห์คร่าวๆเอ่อเรียกว่าวิเคราะห์ไหมเรียกว่าอ่าพูดถึงแผนคร่าวๆแล้วว่าตอนนี้เป็นไงบ้างก็ drop ลงต่อนะฮะ drop ลงต่อก็เดี๋ยวไปอัปเดตในห้อง private อีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เอ่อมาดูกันในฝั่งของ asset อื่นๆกันบ้างนะครับ eth นะเพราะว่าบิตไม้ก็เก็บเรื่อยๆถูกไหมตอนนี้เนี่ย eth มันยังอยู่ในกรอบของการ sideway นะครับในวิ่งในกรอบบนตรงนี้ แล้วก็กรอบล่างที่ยังอยู่ตรงนี้ กรอบล่างตอนนี้มี สอง อันก็คือมีจุดนี้ สองพันหกร้อย แล้วก็มี สองพัน ส่วนตัวอยากให้ drop ลงมาทำ div นะครับกับ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ เนี่ยเพื่อนดูนิดนึงอ้าว อาร์ เอส ไอ หายนี่โอเคนี่ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ อีกชุดหนึ่งนะแล้วก็ทำ div สวยๆซึ่งถ้าเกิดอยู่ทำ div สวยๆได้เนี่ยผมจะเข้าไปเล่นสักทีหนึ่งนะเออ แล้วก็บิตคอยเจ็ดหมื่นห้าอะไรเงี้ยนะครับอืมอะไรเงี้ย จะเข้าไปเล่นนะครับอืมเพราะถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไม่สวยเลย eth ห้ามหลุดนะ eth คือห้ามหลุดตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมรอจุดที่แบบเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของมันเนี่ยผมชอบนะครับชี้เป็นชี้ตายว่ามันจะอ่าไม่สวยผมจะเข้าไปเล่น อย่างบนเนี่ยชี้เป็นชี้ตายว่าจะเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะจะสวยผมก็จะเข้าไปเล่นเพราะถ้าเกิดมันเบรกได้ยืนได้มันจะสวย ผมก็เข้าไปเล่น follow S follow S เนี่ย follow S เป็นจังหวะจังหวะมานะครับอ่ะคราวนี้ มาดูกันในฝั่งของเอาคอยน่าจับตานิดนึงนะ พิบพินนะ <laughs> พิบพิน พิบพินชื่อมันแบบงงนิดนึงนะ อ่ะ เป็นไงบ้าง นี่ขึ้นไป divergence อีกรอบแล้ว เห็นไหมอย่างเอ่อรอบก่อนที่เราวิเคราะห์กันเนี่ย ผมบอกว่าตอนนี้มันเบรกใช่ไหม ซึ่งมันเบรกเนี่ยเราไม่ควร S นะ ตรงนี้ไม่ควร S เลยนะเออ จังหวะที่มัน dip ลงมาตรงนี้เราควรจะต้อง follow L ไหมครับ follow L ขึ้นไป divergence อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันออกข้าง landing มาเราก็หาจังหวะในการเล่น คือโครงสร้างที่มันเบรกเราไม่ควรไปเล่นฝั่งขา S นอกจากมันจะมีแนวต้านให้เราอ้างอิงในการเล่น สมมติเนี่ยตรงนี้มันมีแนวต้านที่เราอ้างอิงในการเล่นได้เนี่ยด้านบนเนี่ย มียอดยอดมันขึ้นไปถึงด้านบนตรงเนี้ยเราก็หาจังหวะในการ S แถวโซนนี้ได้นี่ก่อนใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่มีไง พอไม่มีปุ๊บเราไป S ปุ๊บเราก็จะเรียกว่าโดนลาก ลากแบบง่ายๆอ่ะเออแล้วก็พอโดนลากตรงนี้เราเราทรทนทุกข์ทรมานด้วยนะเล่นโคตรโคตรยากเลยนะครับไม่ควร S นะครับก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็ย่อ follow L หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่มัน dip ลงมา สองสาม วันก่อนหน้าก็เล่น L ขึ้นไป น่าจะได้ประโยชน์นะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้เรา mark ไว้ก็ได้ถ้าเกิดเราอยากเล่น L ก็ หาตัวพวกนี้ในการเล่นนะครับแล้วก็ปั๊มปั๊ม new low นะตอนนี้รู้สึกว่าปั๊ม new low นะครับ ที่ผมเช็คมาล่าสุดเนี่ย new low ไปละใช่ไหมแล้วเนี่ยถ้าเกิดมัน new low มันอาจจะมี low นึงที่เราสามารถอ้างอิงได้คือ low ล่างมากๆนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่า low นี้ก็สำคัญมากละถ้ามันหลุดเนี่ยไม่ควรไปเล่นละในฝั่งขา L นะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้ามัน correction มาหาจังหวะในการ S ได้ก็เล่น S ก็ได้ ก็ not bad นะครับ not bad ตัวที่ follow ในฝั่งขา S ก็จะมี Z H C S C C C H C H Z นะที่ผมแบบดูๆกับเพื่อนๆวันนั้นนะครับในในไลฟ์ เนี่ยก็ถ้ามันสะบัดขึ้นมา divergence ด้านบนติดแถวๆโซนนี้ก็เล่นได้สักทีหนึ่งแล้วก็มีอะไรอ่ะ ซี อาร์ วี ใช่ไหมที่ new low มาแต่มันก็ยังติดก้นอยู่อ่ะเออแล้วก็มีตัวอื่นมีอะไร Luna เรา S ไปแล้วนะเออแล้วลงมาแล้วด้วยนะครับก็เก็บกำไรไปแล้วนะมันลงมาอีกเห็นไหมลงมาละก็จะมีตัวไหนอีกนะขอขอคิดก่อนเออ แซด อี ซี เอออันนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับอืมเนี่ยเห็นไหมก็น่าจะเป็น correction B รอลง C เหมือนกันก็คล้ายๆกับ บี ซี เลยในการในการแต่นี่คือเร็วกว่าหน่อยอันนี้มันขึ้นมาเป็น B ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเอ่อถ้า Bitcoin ขึ้นมาในจังหวะที่แบบผมอยากที่จะเล่นสักไม้หนึ่งในฝั่งขา S ผมอาจจะมาเลือกตัวพวกนี้ด้วยในการเล่นก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับใน Discord เพื่อนๆสามารถไปตามดูกันได้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเนี่ยก็สามารถเข้ามาในห้องกฎระเบียบนะครับแล้วก็กดรับทราบตรงนี้เข้ามาแจมได้เลยนะครับด้านล่างก็จะมีใน part ของตัวเว็บสาม Member นะครับที่เพื่อนสามารถนำ ยู ดี มากรอกแล้วก็ในฝั่ง Go Up นะครับในเรื่องของการเทรดทองตอนนี้เนี่ยกิจกรรมที่ใกล้เข้ามาแล้วล่าสุด มากสุดนะ <laughs> เรียกว่าจะถึงจะถึงแล้วแล้วกันก็คืองานหมูกระทะของเราวันที่สามนะครับก็มากินหมูกระทะกันผมสั่งวากิวไปประมาณแปด เจ็ดแปดหมื่นนะครับเนี่ยมาลงก็ประมาณหลายสิบโลสิบเรียกว่าสิบกว่าโลแล้วกัน พอกินกันไม่อั้นกินกันไปเลยนะครับอ่าเพื่อนๆที่มาร่วมลงทะเบียนตอนนี้ก็น่าจะประมาณร้อยนิดๆรวมกับผู้ติดตามด้วยน่าจะเกินจำนวนตรงนี้ไปละทะลุไปละนะครับก็ มีเดี๋ยวมีโต๊ะเสริมมีอะไรก็ว่าไปเงินรางวัลในงานก็จะมีแจกประมาณ สามแสน ของของผมเองนะเออของผมเองแล้วก็มีพวก เอ็กซ์ เอ็ม หรืออะไรต่างๆที่เขามาแจกเพิ่มอีกประมาณ เจ็ดแปด หมื่นอะไรเงี้ยก็จริงๆรวมๆประมาณ สี่แสน ในงานนะครับที่ที่จะมีการแจกให้กับเพื่อนซึ่งคิดว่าคุ้มค่านะครับให้กับเพื่อนๆช่วงเริ่มต้นปีใหม่ก็ มาลงทะเบียนกันได้นะครับ ก็อาจจะได้นิดๆหน่อยๆโต๊ะเสริมนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆก็มาเยอะก็ไม่ไหวละนะครับ เต็มละอ่า max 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 ละนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในงานนะครับ สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เราก็พูดคุยกันถึงแผนถัดไปนะที่ถ้าเกิด Bitcoin มีการ correction เป็น zigzag ลงไป ซึ่งตอนนี้ก็มีโอกาสค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราจะทำการวางแผนในการเทรดยังไง วางแผนในแต่ละพอร์ตยังไง แต่ละกลยุทธ์ยังไงไปกี้พูดคุยไปคร่าวๆแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับจูนกับพอร์ตตัวเองได้นะครับ และใครที่ใช้งานในใช้หน้าต่างเป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทำมีซีรีส์ไว้ให้ละ และเพื่อให้ชอบเรื่องราวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Digital Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ